เราจะมีการผ่าตัดทีมชุดใหญ่อย่างแน่นอนครับเจอร์เก้นคล็อปนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับในก่อนเกมที่จะเจอกับเรือใบนะครับ โดยนักข่าวเนี่ยก็ถามไปนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่แฟนๆลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังจับตามองเป็นอย่างมากนะครับว่าในซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลจะซื้อใครหรือเปล่า <laughs> จะมีการทุ่มซื้อไหมนะครับได้โอกาสนะครับเจอร์เก้นคล็อปก็เลยชี้แจงเลยครับบอกว่าผมจะไม่พูดนะว่าเราจะทุ่มซื้อหรือว่าซื้อใครมากมายไหมนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมสามารถพูดได้เลยก็คือว่าจะมีการใช้เงิน <laughs> จะมีการใช้เงินจะมีการทุ่มเงินซื้อนักเตะอย่างแน่นอนในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งเจอร์เก้นคล็อปไม่เคยออกมาพูดแบบนี้นะ แทบจะไม่เคยพูดแบบนี้นะครับถ้าจำถ้าจะไม่ผิดไม่เคยพูดนะอาจจะมีแต่ว่ามีขายนักเตะคนเก่าก่อนมีทยอยแบบว่าโยกภายในก่อนนะครับขายคนนี้เพื่อจะเอาคนนี้เข้ามานะครับอย่างที่รู้กันนโยบายของลิเวอร์พูลจะเป็นนโยบายขายก่อนซื้อนะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่เยอร์เกนคล็อปพูดว่าเราจะมีการทุ่มเงินเพื่อซื้อนักเตะอย่างแน่นอนครับ คงจะมีงบลับมาอะไรมาสักอย่างนะครับสำหรับ เอฟ เอส จี นะครับและก็ส่วนนักข่าวก็ถามอีกนะครับว่า จะมีการแบบทุ่มเงินเป็นร้อยล้านเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเยอร์เกนคล็อปก็สวนเลยนะครับบอกว่าผมไม่เคยพูดนะบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่เคยให้ข่าวนะครับว่าจะมีการทุ่มเงินเกินร้อยล้านไหมในการซื้อนักเตะเพียงแค่คนเดียวอะไรเงี้ยเขาไม่เคยพูดนะครับแต่เขาก็รับปากว่าจะเป็นการทุ่มจริงๆจะเป็นการทุ่มเงินเพื่อซื้อนักเตะจริงๆแต่ไม่ได้ไม่ได้บอกนะว่าจะซื้อใครเป็นร้อยล้านไหมอะไรเงี้ยเขาไม่พูดนะครับแต่ว่าเขารับปากเขาว่ามีการใช้เงินแก้ปัญหาจริงๆ <laughs> ใช้คำนี้ดีกว่าว่ามีการใช้เงินแก้ปัญหาจริงๆนะครับว่าไม่ไหวแล้วที่จะมาเข็นนักเตะคนเก่าออกนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือนาบีเกอิต้าแล้วก็ออเรเชเบอร์แลนด์ก็จะ free agent แล้วนะครับก็จะเป็น free agent แล้วในซัมเมอร์นี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงต้องซื้อฮะยังไงก็ซื้อครับดันเด็กขึ้นมาไม่ทันแน่นอนครับแล้วก็เด็กที่มีอยู่ก็เจ็บกระออดกระแอดนะครับบาเซติกก็ปิดเทอมไปแล้วนะฮะยังไงต้องซื้อแน่นอนครับ สองถึงสาม คนเลยทีเดียวสำหรับกองกลางนะที่จะผ่าตัดชุดใหญ่ในซัมเมอร์นี้นะครับอาจจะมีเล็งไปที่กองหลังบ้างนะฮะมีกองหลังแบบเละๆไปบ้างมีเละๆไปบ้างนะครับแต่ยังไงแผนหลักของเขาก็คือกองกลางต้อง สองถึงสาม คนเลยทีเดียวนะที่เจนคอปเล็งไว้นะครับก็อุ่นใจนะครับที่เขาเป็นคนพูดเองนะว่าจะใช้เงินแก้ปัญหาจริงๆ <laughs> อุ่นใจนะครับสำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลนะถือว่า ถือว่าเป็นข่าวดีครับถือว่าเป็นข่าวดีที่เราอยากได้ยินจากปากของคนที่ปากแข็งอย่างมากอย่างเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยถือว่าเป็นข่าวดีครับรอเฝ้ารอกันได้เลยว่าว่าซัมเมอร์นี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับอยากให้ปิดฤดูกาลเร็วๆแล้วอะไม่อยากแข่งต่อแล้วอะไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้วอยากให้ปิดฤดูกาลเร็วๆแล้วไม่รู้ว่าเราจะจบอันดับที่เท่าไหร่นะแต่ก็ยังแอบลุ้นให้ให้ติดอันดับที่สี่อยู่ดีเพื่อที่จะดึงนักเตะระดับ World Class ให้ได้มาง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ยังได้มีเงินมาก้อนหนึ่งด้วยเพื่อจะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็เอาเงินก้อนนั้นนะมาซื้อนักเตะมาทุ่มซื้อนักเตะสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะฮะก็มีเหลือแค่นั้นแหละครับที่ลิเวอร์พูลจะลุ้นกันตอนนี้นะครับแล้วก็ให้ปิดฤดูกาลเร็วๆจะได้ ถึงตลาดซัมเมอร์เร็วๆจะได้ดูว่าจะมีใคร ที่เล็งไว้ตอนนี้ที่ณตอนนี้ที่เล็งไว้เนี่ยจะเข้ามาไหมนะครับจะมีใครเข้ามาบ้างนะครับรอติดตามกันต่อไปนะครับ